แหล่งแร่แรร์เอิร์ธที่กระจายตัวทางด้านตะวันตกของประเทศ ตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้ เช่น เชียงราย กาญจนบุรี ชุมพร ระนอง พังงา เป็นชนิดทุติยภูมิ ซึ่งเป็นแหล่งแร่ที่เกิดจากการผุพังของหิน และเป็นแหล่งที่สามารถทำเหมืองได้ง่ายกว่า เพียงแต่ในปัจจุบันการลงทุนทำเหมืองเชิงพาณิชย์ยังไม่คุ้มทุน เนื่องจากยังมีความเข้มข้นไม่สูงพอเมื่อเทียบกับแหล่งแร่ขนาดใหญ่ในประเทศอื่น ผู้ประกอบการไทยจึงลงทุนเพียงการซื้อแร่จากพม่า จากออสเตรเลียมาแปรรูปส่งขาย เป็นการส่งออกอันดับ ห้า ของโลก สหรัฐอเมริกาทำไมสนใจจะมาสำรวจเพื่อลงทุนทำเหมืองในไทย ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราคาเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์ความมั่นคง และการลดการพึ่งพาจีน เหตุผลที่สหรัฐยอมลงทุนและสนับสนุนให้พันธมิตรลงทุนในการสกัดแร่แรร์เอิร์ธแม้จะมีต้นทุนสูงกว่าจีนมาก คือการที่จีนผูกขาดห่วงโซ่อุปทานแรร์เอิร์ธเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะการแปรรูปถือเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจ ที่จีนสามารถใช้ตัดการส่งออกได้ทุกเมื่อ ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงของสหรัฐ ราคาที่รัฐบาลสหรัฐยอมจ่ายเพื่อลดความเสี่ยงนี้จึงพร้อมที่จะให้การสนับสนุนทางการเงิน และกลไกการรับประกันราคา เพื่อทำให้โครงการที่ไม่คุ้มค่าในตลาดปกติ สามารถเดินหน้าต่อไปได้ แต่สหรัฐน่าจะฝันค้าง เพราะไทยมีสลิ่มเต็มประเทศ แค่ เอ็ม โอ ยู สลิ่มก็จะเอาให้ประเทศชาติพังกันไปอีกข้าง อีกเรื่องหนึ่งแน่นอน